ช่องที่มีปัญหาก็ช่องที่สามช่องที่สี่นะ นะครับ เนี่ยไม่ออกครับ เนี่ย เนี่ยครับ input short นะแบบนี้นะครับภาค input short ช่องที่สามแล้วก็ช่องที่สี่ เหมือนกัน ช่องที่สามช่องที่สี่นะครับ in ภาค input short นะครับ แล้วนอกนั้นก็ มีหนักแค่นี้นะครับสองช่องนะครับแล้วก็เท่าที่ดูจากภายนอกก็สไลด์ยังเป็นสไลด์คู่ตัวเดิมอยู่นะครับ ก็ ดูจากสภาพแล้วตอนนี้ที่เช็คก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรก็จะสไลด์ก็ยังยังใช้ได้ไป อีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวล้างก็ใช้ใช้ได้ดีขึ้น แต่ถ้าว่าถ้าอยากเปลี่ยนใหม่ก็แจ้งได้เลยนะครับเปลี่ยนใหม่ก็ใช้ได้อีกนานเลยนะครับเปลี่ยนถ้าถ้าเปลี่ยนสไลด์ใหม่หมดเนี่ย สไลด์เนี่ยก็จะใช้ได้ไปอีกประมาณมี สี่ห้า ปีเลยนะครับก็สไลด์ใหม่มันจะมีฟิลเตอร์กันฝุ่นด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวแนะนำวิธีการดูแลไปตอน ซ่อมเสร็จนะครับ ครับอ่ารื้อออกมาแล้วนะครับภายในนะครับก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนชุดบอร์ด supply โอเคนะ C C โอเคเลย C ปกติดี C ไม่บวมนะ นะครับการใช้ไฟก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็บอร์ดตัวนี้ ถ้าสังเกตดูนะครับมันจะมีพวกเชื้อราความชื้นเนี่ยลักษณะแบบนี้พวกเชื้อราพวกความชื้นนะครับ ต้อง ระวังการ การเก็บนะครับการเก็บการเอาไว้ครับว่ามันชื้นมันเชื้อราไหม นะครับแล้วเปิดถ้าอยู่ในห้องแอร์ตลอดเลยช่ำๆอย่างนั้นก็เนี่ยอาจจะเป็นไปได้